วันนี้ก็มาซ่อมพัดลมฮาตาลิสิบหกนิ้วอาการไม่มีแรงนะครับเดี๋ยวเรามากดสวิตช์ดู นี่ครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับแล้วก็จับข้างหลังดู เหมือนจะติดนะครับแต่ไม่ติด โอเคไม่หมุนนะครับ เอา ฮะเอาใหม่ ทีนี้ เราก็ จะดู ตรงนี้นะ หนึ่งจุดห้า ยู เอฟ หนึ่งจุดห้า ไมโครนั่นเองนะครับ ก็ เราถอดออกมาเสร็จแล้วก็จะมีพวกขี้ฝุ่นเนาะ แล้วก็นี่ ปาดออก โอเคแล้วก็จะมีแกนนะครับไอตัวล็อกแกนตัวนี้ นี่นี่นี่ตัวนี้ เวลาเราจะถอดมันก็ ถอดไม่ยากนะเดี๋ยวเราก็จะทำงี้นะผมก็จะหาอะไรก็ได้นะครับลองงี้อย่างนี้ ลองเสร็จแล้วก็ตะปูตัวเล็กนี้นะ ค้อนก็ทุบๆไป แล้วก็เอาตะปูนะครับที่หามาได้ตะปูเล็กๆก็รูนะ ทุบปั๊บนี่ครับมันก็จะออกแล้วครับ นี่ เก็บไว้ให้ดี เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ ถอด ถอดด้านหลังก็คือถอดแกนสายออกก่อน นี่ ตรงนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเฟืองมันจะสึกแล้วก็เอาเฟืองมันจะแตกนะ โอ้นี่แน่นนะต้องกดแรงๆ โอ้โห หงายท้องหงายไส้เลยครับ ออกเสร็จมันก็จะ มันก็จะเป็นอิสระอย่างนี้นะเราสามารถหมุนไปไหนก็ได้ นี่ เราก็จะถอดน็อตหนึ่งสองข้างล่างอีกสองเป็นสี่นะครับ ตัวนี้ก็ ขันออกเลย นี่ก็สี่ตัว แล้วจะตัวนี้ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนคาปาแล้วก็เปลี่ยนแกนใหม่นะครับเปลี่ยนคาปาแล้วก็เปลี่ยนแกนใหม่ น่าจะดีนะน่าจะหาย โอเค ระวังสายขาดนั่นเพื่อนนะ ดูสายตัวนี้นะมันจะเกาะติดอยู่ตรงนี้ ถ้าเราทำออกไม่ดีครับมันจะขาดนะครับ ตอนนี้มาอยู่ต่างจังหวัดนะเพื่อนก็ รายได้นะครับก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า อ่า อย่างว่านะครับต่างจังหวัดก็จะ ไม่เหมือนในเมืองใหญ่นะครับจึง อาจจะหาเงินได้ง่ายกว่ากันเยอะนะครับ แต่ว่าถามว่า เรา อยู่ได้ไหมนะครับ อยู่ไหนก็อยู่ได้หมดนะครับ ขออย่างเดียวอย่าขี้เกียจเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถอด นี่ อาการก็คือนี่ครับแกนจะดำๆอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับดำปึ๊ดเลย นี่นะดำอย่างนี้ก็คือมันจะหมดแล้วมันหมดแล้วแหละ อย่างนี้ก็เสียแล้วหมดแล้ว ก็ เราจะเปลี่ยนเฉพาะ แกนนะ แล้วก็ถอดไอ้บูทตัวเล็กนี่ออกนะตัวนี้ เสียงอะไร แม่เผาอะไร แม่เผาตรงไหนน่ะ เสร็จแล้วจะมีจิ๊บล็อกนี้นะเพื่อน แล้วก็เอาไขควงปากแบนนะครับ เอามือกันไว้เนาะก็ดีดออก มันก็จะออกแล้ว การเปลี่ยนก็มันไม่ยากนะครับขอให้แต่มีอะไร ซ่อมพัดลม ไม่ยากนะ ถ้ามีอะไรนะครับ ถ้ามีอะไรง่ายหมดเลยนะครับไงก็ง่ายคิดว่า หาย หายไปแล้ว ตกรูหรือเปล่าเนี่ย ผมมีรูตรงนี้รูหนึ่งนะนั่นมันจะตกรู ไปแล้วมางานนี้ หายเลยครับท่านผู้ชม จิ๊บหายนะครับโอ้ไม่ใช่จิ๊บหายนะครับ ไม่ใช่จิ๊บหายนะจิ๊บตัวนี้หายนะครับ วิธีการเอาออกเคาะออกเลย โอ้โหโคตรแน่นเลยครับ ถ้าแน่นอย่างนี้ก็เราก็หาเหล็กรูนะเพื่อน เหล็กที่มีรูนะ อันนี้ก็มีรูนะ แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้เลย หาที่มันเสมอกันนะฝั่งนี้ดีกว่า ตั้งไว้ที่พื้น เคาะเลย โห ตรงนี้น่าจะยุบเดี๋ยวหาที่เคาะแน่นๆ เคาะอย่างเงี้ย มันจะหลุด นี้ผมก็จะเอา นี่แกน อันนี้เป็นแกนร่องเหมือนกันนะแต่ร่องไม่เท่ากัน อันนี้จะเป็นร่องกว้างนะอันนี้เป็นร่องแคบ ร่องอันนี้อันใหม่นี้มันจะแคบกว่าอันนี้รุ่นเก่านะตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ แกนมันจะแคบกว่ารุ่น รุ่นก่อนนะครับก็เลย เราต้องดัดแปลงนะแบบนี้ใส่บูทเอา มีบูทหรือเปล่าเนาะงานนี้ อะไรค่อนข้างจะหมดนะครับผมหมดหมดอะไรนะครับ มันแท้ อืมนี่อะไรกันนักหนาเนี่ย อืม งอแล้วมั้งนี่ ไม่ใช่งอแล้วเนี่ย ข้อแรงก็น่าจะงอนะโอ้ เข้าไปกัน แน่นตับ นี่เราก็เอานี่นี่ มาวัดกันดูปึ๊บเท่ากันยัง เราจะเอาเกณฑ์หลังเป็นเป็นนี่เนาะ ปึ๊บ ต้องใส่บูทเพิ่มตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะตัวนี้ แล้วก็เอากิฟนี้มา ล็อกเป้าไว้ก่อน นี่นะ นี่ฝนครึ้มนะครับเสียงฟ้าร้องโครมโครม มันฝนจะตก เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้นะใส่ ใส่ฝั่งนี้ ก็นี่ใส่ เดี๋ยวเรามาวัดดูอีกรอบ สูสีนะใกล้เคียง ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่ไม่สูสีนะ มันต้อง มันต้องเพิ่มอีกอันหนึ่งนะ เพราะว่าตรงนี้มัน จะได้นี่แล้วเราใส่สองอันเลยเอาตัวเดิมนั่นแหละใส่ อีกฝั่งหนึ่งก็หาบูทมาใส่อีกนะครับ นี่มานี้เนาะ นี่ ผมจะเอาบูทเก่านะมาใส่บูทที่เสียแล้วนะ นี่ครับเสริมอุตลุดเลยครับผมเพราะมันเป็น อ่ามันไม่เท่ากันนะครับมันต้องเสริม ทีนี้ เวลาเราจะใส่เข้าไปนะเพื่อนนะ มันจะมีบูทที่สึกหรออยู่ในนี้แต่ว่า สมมติว่าเราไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะใช้น้ำมันจักรหรือน้ำมันเครื่องเก่านะครับหยอดลงไป ให้มันหล่อลื่นอยู่ข้างในนะครับ น้ำมันอะไรก็ได้ที่เป็นน้ำมันใส่รถน้ำมันใส่จักรน้ำมัน เทไปซะเยอะแยะเลยนะครับ สรุปแล้วคือโละหกนะครับ <laughs> เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่ข้างหน้าอีกนะครับเพื่อ เอาอันเก่านี่นะครับใส่เข้าไปเลย ปืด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 นี่ แล้วก็สะบัดมันออกนะครับเพราะว่ามันเยอะเกิน โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ ทำการใส่เข้าไป ในตำแหน่งเดิมนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เนาะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นสนิมนะถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเห็นเป็นสนิมนี้นะเราต้องเอากระดาษทรายขัดออกนะถ้าไม่มีกระดาษทรายก็ต้องเอาแฟบนะครับหรือว่า สไลด์นะครับ ถูด้วย อะไรก็ได้ที่มันกัดๆนะมันออกก่อน นี่ใส่ปุ๊บเข้าไป ถ้าเกิดมันฟิตเกินนะครับ มันหมุนไม่ได้เราก็ต้องถอดออกใหม่ แล้วก็ ใส่เข้าไปอย่ากลับหางกลับหัวนะครับต้องดูดี ปึ๊บ เราก็บีบดูอย่างนี้ ฟิตไม่ฟิตนะครับเรากดลงไปให้มันได้ที่เราก็โยก ถ้าโยกแรงอย่างนี้ก็คือ มันหลวม นะครับ เราก็มาถอดดูก่อนว่ามันหลวมไปทางไหน น่าจะหลวมไปข้างหลัง นะ ใส่อีกรอบ อืมหลวมทางไหนเนี่ย ดูก่อนระยะมัน แทงมาข้างหลังก่อน โอ้หลวมมาทางหลังนะครับ ถ้าเราอยากให้มันอยู่ข้างหน้าเราต้อง แต่มันทำไมฟิตจัง ก่อนนะครับ อืม มาข้างหลังเยอะเกินนะ พอเราแทงมาข้างหลังเอ้ยพอเราดึงปั๊บมันจะฟุบมาข้างหน้า ถ้าเราไม่ให้มันมาข้างหน้าเราต้องเสริมนี่ก่อนนี่ นี้เราก็ไปหาบูทเอ่อที่มัน ที่หัวมันยาวเนาะบูทเหล็กอันนี้ผมบูทบูทเหล็กที่ผมใส่นะ นี่อันนี้มันหัวสั้นๆอย่างนี้เนาะ ผมก็เลยได้บูทเหล็กที่มีนี่ขอบอย่างนี้นะ เหมือนจะยาวเกินหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวใส่ดูก่อนแล้วก็ใส่แล้ว ขยับดูก่อน โอ้โหแน่นตึ๊บเลยนะครับ นี่ ก็อย่าไปซีเรียสนะครับกว่าจะได้เงินเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ ได้เท่าไหร่ก็เอานะครับ ห้าสิบหกสิบบาทร้อยสองร้อยเอาหมดครับ ก็ ถ้าเราไม่หามันก็ไม่ได้นะครับอย่างนี้มานะเนาะ ก็ดูคลิปเอานะครับดูคลิปแล้วก็หัดซ่อม ผมอยากให้เป็นทุกคนนะครับซ่อมเป็นทุกคนแล้วก็ซ่อมของตัวเองครับ นี่ก็ยังเยอะอยู่นะ โอ้ขนาดใส่เยอะขนาดยังเยอะอยู่นะเนี่ย นี่ยังเยอะเลยอ่ะ ทำไมมันเยอะขนาดนี้ ก็ฟิตด้วย อืม ยังไง เป็นฝั่งนี้หรือเปล่าทำไมมันฟิตแท้ โอ้ย นี่ครับผม ก็ลองโยกดูนะ โอ้โห วันนี้ฟิตเกินคาดนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ นี่ก็ฟิตเกินอีกแล้ว นะครับโอ้โหสุดยอดนะถอดออกมาก่อน แล้วก็ถ้ามันฟิตนะครับมันฟิตไปทางหน้าเนาะเราก็ถูตัวนี้กับปูนนะครับ เนี่ยถูงี้นะ ถูกันอะไรก็ได้ครับให้มันหมดไปให้มันสึกล้อไปสักหน่อยนะ แต่ว่าถูกับปูนนะครับมันจะหมดเร็วกว่า อันนี้เป็น หินเจีย ถูไปเรื่อยๆให้มันหมดครับ ครับลองหมุนดูครับหมุนได้สัก สองรอบหรือรอบครึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วลองกดสวิตช์ดูนะครับว่า เห็นไหมนี่ครับ โอเคหมุนแล้วครับผม นี่ โอเคนะครับผมก็ ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนคาปาได้เนาะเราก็จะตัดคาปา อ่ามันจะมีดำกับแดงนะครับเออน้ำเทากับดำเทากับแดงนะครับ เราสามารถตัดข้างไหนก็ได้นะครับแล้วก็ ถอดปลั๊กก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่า คาปาเขายังอยู่ไหมแต่ต้องตัดออกเส้นหนึ่งก่อนนะ ตัดตรงนี้เลย แล้วก็ปอกสาย ตรงนี้เราก็เอาอะไรก็ได้นะครับ ให้มันเห็นทองเหลืองตรงโคนมันเนี่ย แล้วก็ปรับมิเตอร์เห็น แล้วก็ตก มิเตอร์ดิจิตอลนะครับเราก็ตั้งมันในย่านที่เป็นเท่ากับนี้ครับ ของผมจะ reset ไปที่ N กับ F นะครับบนหน้าจอมันก็จะขึ้น เอ็น เอฟ ตัวนี้ตัว N กับ F ผมมันหายไปนะครับเพราะว่า อาการมันก็คือมันเริ่มเสีย นี่ก็ไม่รู้มันไปย่านไหนแล้วนี่ ต้อง ใช้ความสามารถพิเศษนะครับที่เคยใช้ โอเคเดี๋ยวเรา มาดูนะครับว่าอาการมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่หน้าจอแล้วกันเนาะมันต้องได้ หนึ่งจุดแล้วก็ห้านะครับมันถึงจะค่าเต็มนะครับแล้วก็วัดซ้ายขวานะครับสลับข้างได้ เดี๋ยว หนึ่งจุดสี่สามหนึ่ง นะครับแสดงว่า คาปายังใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะต่อคาปาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า หนึ่งจุดสี่สามหนึ่ง ก็คือคาปายังโอเคอยู่นะครับ ใส่สลักเข้าไป ก็ ใส่ฝาครอบเข้าไป นะ ก็เอียงไปโน่น ผมชอบใช้สว่านนะครับผมว่า สว่านมันทำให้เราสะดวกสบายแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้น ไม่รู้นะ ครับมันก็หมุนเร็วด้วยก็เร็วด้วยแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะครับ ตัวนี้พับผมเลย ง่ายมาก ก็หมุนเลยครับปั๊บปั๊บเข้าไป นี่ครับผม นี่ก็เป็นด้านในนะ ตรงนี้เราก็จะหมุน หมุนหาอย่างนี้นะเพราะว่า ตรงนี้เป็นตรงนี้ เพื่อนๆก็ฝึกซ่อมนะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็เดี๋ยวเราจะใส่ใบนะครับแล้วก็ ใส่ใบเสร็จเราก็ทำการทดสอบนะครับ ความแรงนะครับความแรงของ อ พัดลมนะครับว่ามันแรงดีไหมนะครับ โอเค ตั้งขึ้นปุ๊บ นี่ครับปุ๊บนี่ ตั้งขึ้นเสร็จแล้วก็ ฝาครอบมาใส่ครอบเข้าไป กดหัวลงนิดนึงเพื่อเห็นรู ก็จะเห็นรูด้านหลังนะครับ ก็เอาน็อตมานะครับ แล้วก็ ใส่กับสว่านไฟฟ้านะครับ ราคา ห้าร้อยกว่าบาท นี่ครับ ง่ายและแสนจะง่ายได้นะครับแสนจะสบาย ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆนะ อยากจะหงายให้เพื่อนได้ดูนะแต่ว่ามันกลับคืน ทีนี้ก็ใส่หัวจุกเข้าไป ทุกครั้งที่เราซ่อมพัดลมนะเพื่อนก็ อย่าลืมล้างใบให้ให้ลูกค้าด้วยนะ นี่โอเค เดี๋ยวเราไปล้างใบทำความสะอาดนะครับใบแล้วก็ตะแกรงแล้วก็มาใส่ลูกค้าครับ ล้างเสร็จเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีรูใส่ปกติของเขา นะครับ ก็ตอนนี้ผมมาอยู่ต่างจังหวัดนั่นเพื่อนนะ อาจจะไม่มีชุดซ่อมให้เพื่อนนะครับซึ่งโทรมาสอบถาม สั่งชุดซ่อมกันก็หลายคนแล้วนะครับ ก็คุณคุณตาคุณอาเนาะ ก็ซ่อม มีใน Lazada นะครับ Lazada Shopee นะครับยังพอมีอยู่ ส่วนชุดซ่อมนี้ก็ ผมจะทำเป็นชุด ชุดทำเป็นชุดนะ แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่ได้ทำนะยังไม่ได้ทำเป็นชุดมา ก็จะมี แกนนะมีบูทนะครับแล้วก็ มีซีคาปาครบชุดครบเซตเลย ครับในราคาที่ถูกมาก ถูกจนเขาลูกค้าอยากจะได้นะครับประมาณนั้นแหละเนาะ ก็ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้สั่งเข้ามา นี้เราก็จะเสียบปลั๊กนะครับเพื่อนครับดูความแรงของพัดลมก่อนนะครับก่อนจะส่งลูกค้าแล้วก็เช็ดถูให้สะอาด นะครับ กดเบอร์ครับผม กดเบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่ง นี่ครับจะหมุนประมาณนี้เนาะ ครับเบอร์หนึ่ง เบอร์สองครับ เบอร์สอง เบอร์สาม นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับพัดลมฮาตาลิสิบหกนิ้วนะครับอาการก็คือไม่มีแรงนะครับเพราะว่าแกนมันติดนะครับเราก็เปลี่ยน แกนให้ลูกค้าใหม่นะครับซึ่งแกนก็อาจจะสึกหรอแต่ถ้าให้ดีนะครับต้องเปลี่ยนบูชด้วยนะครับ นี่แกนมันสึกเนาะแล้วก็เปลี่ยนใหม่ซะ นี่ครับเบอร์หนึ่งก็หมุนประมาณนี้เนาะ นี่ครับเพื่อเช็ดถูให้สะอาดส่งลูกค้าครับก็นำคลิปวิดีโอฝากเพื่อนๆที่กดติดตามช่องเกษตรอีสานนะครับช่องของการเรียนรู้ในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กน้อยครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมพัดลมใส่รองเท้าด้วยนะครับหาอะไรรองก่อนซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ คลิปหน้านะครับผมจะซ่อมอะไรให้เพื่อนได้ดูกันหรืออะไรที่มีประโยชน์จะนำฝากเพื่อนได้อีก กดติดตามกดถูกใจให้ผมนะครับแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม